คุณเป็น 1% ของคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว หรือเป็น 99% ของคนที่กำลังไขว่คว้าความฝันอยู่ หากคุณยังไม่ใช่คน 1% คุณสามารถที่จะพัฒนาตนเองให้สู่ความสำเร็จได้ เพราะในปัจจุบันมีแนวทางมากมายหลายอย่างที่คุณจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเงิน การงาน การปรับ mindset การยกระดับของจิตใจ เพื่อเพิ่มคุณค่าให้คุณเองเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้นั่นเองค่ะ วันนี้มี 14 แนวคิดมาฝากทุกคนสำหรับการที่จะกลายเป็นคนที่ได้เปรียบคนอื่น หรือกลายเป็นคน 1% ที่ประสบความสำเร็จ ข้อที่ 1 ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร การทำได้ตามมาตรฐานเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณทำได้ต่ำกว่ามาตรฐาน อาจจะโดนด่า ถ้าคุณอยากได้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้น ท่าไม้ตายก็คือคุณจะต้องทำให้เกินความคาดหวังเล็กน้อย ขณะเดียวกันก็อย่าลงมือทำเกินมาตรฐานจนเกินไป เพราะมันจะทำให้คุณเหนื่อย ข้อที่ 2 การสร้างแบรนด์ เป็นหนึ่งในเคล็ดวิชาที่จะช่วยให้คุณมีจุดยืนที่ชัดเจน กระทั่งสามารถเป็นตัวของตัวเองและตั้งค่าตัวได้อย่างอิสระ ข้อที่ 3 ถ้ามีโอกาสได้เรียนรู้กับคนเก่งๆ คุณย่อมจะก้าวหน้าได้เร็วกว่าคนอื่น ข้อที่ 4 อย่าเป็นคนที่น็อตหลุดง่าย เพราะมันจะคอยขัดแข้งขัดขาไม่ให้ชีวิตของคุณได้ดี ข้อที่ 5 เมื่อมีคนติเตียนด้วยคำพูดที่รุนแรง เขาไม่ได้กำลังลดทอนคุณค่าของคุณ แต่เขากำลังช่วยให้คุณมีคุณค่าที่เพิ่มมากขึ้นต่างหากล่ะ ข้อที่ 6 คนที่เป็นนักคิดริเริ่ม มักจะเป็นนักสร้างโอกาสให้ตัวเองอยู่เสมอ ข้อ 7 หากคุณอยากประสบความสำเร็จในโลก ที่มีการแข่งขันกันมากมายอยู่ในปัจจุบันนี้ ทักษะการคิดริเริ่ม ทักษะมัลติฟังก์ชัน และทักษะการใช้เทคโนโลยี จะช่วยทำให้คุณไปได้ไกลกว่าคนอื่นอย่างแน่นอน ข้อที่ 8 จักรวาลนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับคนที่มองเห็นแต่ข้อเสียเปรียบ มากกว่าข้อได้เปรียบของตนเอง 9 ปัญหาและความทุกข์ที่เข้ามา มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆ 10 คนที่ฝึกจิตใจมาเป็นอย่างดี เขาจะเป็นผู้ควบคุมความหมายของชีวิตตัวเองได้ 11 แม้คุณจะเจอปัญหาชีวิตหนักแค่ไหนก็ตาม คุณเสียใจอยู่กับมันได้ แต่คุณจะต้องไม่เสียใจและก็ไม่เสียเวลาอยู่กับมันนาน 12 ถ้าเจอปัญหาที่ทำให้เหมือนจะไปต่อไม่ไหว แค่พักสักหน่อย แล้วคุณค่อยกลับมาเริ่มใหม่ ข้อ 13 ถ้าทำสิ่งหนึ่งไม่สำเร็จ ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะล้มเหลวไปทุกเรื่อง และไม่ใช่ว่าคุณจะล้มเหลวไปตลอดชีวิต ข้อ 14 อย่าเปลี่ยนให้คุณค่าที่สร้างมาทั้งชีวิต ถูกทำลายด้วยคำพูดหยาบคายเพียงไม่กี่วินาที เพราะแน่นอนว่าคุณน่ะ ถ้าต้องการที่จะประสบความสำเร็จ จะมีผู้คนที่คอยบั่นทอนกำลังใจ คอยพูดว่าคุณอาจจะทำไม่ได้ หรือคุณไม่มีความสามารถขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่ได้เปรียบคนอื่น หรือเป็นคน 1% ที่ประสบความสำเร็จ จิตใจของคุณเองก็จะต้องเข้มแข็ง และคุณต้องมีจุดหมายที่ชัดเจน แล้วก็มุ่งมั่นอย่างตั้งใจค่ะ ก็ขอให้คุณเป็นคนที่สามารถประสบความสำเร็จแบบคน 1% นะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ